ครับวันนี้ก็มาพบกับผมเลยนะครับบอลนะครับวันนี้ผมจะมาต่อเลย เฮ้ย เซิร์ฟผมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาจริงอ่ะ จริงดิ เอาจริงอ่ะ เซิร์ฟ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็ได้ อีอะไรวะ โอ้สายเก็บของตั้งเยอะแหละ ได้เพชรมา อะไรหายหมดเลย อะไร ของ โอ้ ไม่เป็นไรครับหาใหม่ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมา ต่อ <laughs> เห็นเลยด้านบนไหม คุณเห็นอะไรเปล่า ด้านบนน่ะ เห็นใช่ไหม เพื่อเป็นการเสร็จของเดี๋ยวตัดคลิปก่อนเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาว เอาละต่อกัน ตอนนั้นมีของนี้อยู่จำได้ แล้วก็เหล็ก10เท่าไหร่วะ ตอนนั้นไม่ได้โกงนะตอนนั้นแบบ เข้ามาถ้ำโคตรลึกแล้วก็หลงทางมาหาทางประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะออกมาได้ ก็หลงทางไม่หลงทางมันก็เจอเหล็กไปด้วย เอาหน่อย เฮ้เจอแล้ว ได้บุรอ วับ วับ อันนี้จะใช้ ขุดนะถ้าเป็นเพชรจะใช้นี้ขุด นี่จ้า เฮ้ย โอ้ย โอเค นะ หาเจ้านี่มา วับวับ โอ้โห ไม้มากัน ไม้อยู่นู่นขอ ไม่อยากให้คลิปมันยาวอ่ะ โอเค มาต่อเลย โอ้99บวก มาสักเท่านี้กัน
ก่อนให้มึงไปนะ
โอเค
ไม่เปิดหก
<laughs> หมดปั๊บยัง
ก็รีโมทมันติดอ่ะ ทำไมเสียบปลั๊กจะติดได้ไงล่ะ
เดี๋ยวหมุน ได้
ติดตัวนี้
ว้าว เหล็ก แล้วก็เหล็ก ถ่ายคลิปเยอะ
ไหนนะ
คลิปเยอะ ครับ เดี๋ยวตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะ2 ทุ่ม ใช่ป่ะ สองทุ่มสอง นอนแล้วดิ ไม่เนอะ ครึ่งชั่วโมงฉันก็ต้องนอนแล้ว จะเอาเนี่ย โอ้ โอ้โห อย่างน้อยก็น่าจะคุ้ม โคตรคุ้มเลย ก็ เฮ้ยจุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็เหล็กแถวนี้อยู่ไหน แถวนี้หรือเปล่า ไอ้แถวนู้น ไม่ใช่ อ๋ออยู่แถวนี้แถวนี้ ปบปบ สองอันนี้นะ เรามาจะทำชุดเกราะเหล็กกัน โอ้โหได้มากี่อัน เนี่ย โคตรเยอะเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อนได้มาตั้งหลายอัน เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ลงไปแล้วนั่น มีน้ำด้วย มันก็เชื่อมันอยู่นี่ เดี๋ยวไม่เชื่อไม่รู้นะ ปักไป กัน โอ้โหทาง ต้องรีบมาเนี่ย โอ้ไม่ ฉันทำทีเอ้ย10 นาที เดี๋ยวมันกำลังช้าเกินไป ฉับ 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 ฉับโอ้โห ฉับ ฉับ เดี๋ยวนะ ความสว่างอยู่อันนี้ อันนี้ไม่รู้ปรับไปเท่าเดิม เท่าเดิมเว้ย ความสว่าง ไปทางนี้ต่อ โอ้ย ทองหรือเปล่าไม่ใช่ ทางตันเหรอ ไปแยกนี้ก่อน โอ้โหแยกนี้เจอน้ำ โอ้โห อีกนิดนึง อีกหน่อย อีกนิดนึงโอเค เราวันนี้ไปแก้มือแล้วกัน 6 บล็อกน่าจะพอ ปุ๊บปุ๊บ โอเคพอ แบบ ปุ๊บ เราก็ทำแบบนี้ให้แบบมาเจอแปลก แปลก แล้วก็แปลก ฝังโคตรทางเดิน ขุดซะเลย เดี๋ยวนี้เรา หนึ่งอันไป
เจ้าเดี๋ยววันนั้นไปส่งให้ที่บ้านก่อน
ก็จะสักสอง สอง เฮ้ย ทำไมชีวิตเรามันช่าง เจอสิ่งเลวร้าย เก่าก็โดนลบ เซิร์ฟใหม่เหล็กน้อย ลึกหูเจอแยกแก ต่อไปต้องเจอแยกแน่ๆเลย ลงทำใจและแยกเยอะทุกที นั่นไงว่าแล้วทางตัน โอ้สามแยกสองแยกหรือ แยกข้างหน้าแบบนี้แล้วกัน เนาะ ดูก่อนว่าทางตันหรือเปล่า ตัน แล้วผมจะมาทำไมเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ ขอแป๊บนะครับ ตัดไม่ได้ เอาต่อเลย อุ้ยลาวา หมดแล้วเหรอ
พอแล้ว
ไม่อยาก คิดอยู่
ไปกินยาแล้วก็เดี๋ยว2 ทุ่มนอน
อันใดที่มันแก้
ครึ่ง
เนี่ยว่าได้ก็ต้องไปวันอยู่แล้ว
อ้าวทางนี้เหรอ
ต้องใจเวลาที่มันแห้งเนี่ย เออน่า
แย่
ไอ้ตัวที่ว่า
แย่ นี่
ที่คนข่าวบอกไปก่อน
ก็เชื่อมกัน อี
เนี่ย
เฮ้ยแค่เหล็ก
ไม่เป็นเดือดข้างเดียว
เห็น
เพราะหินสุดตัว เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้
เอาเป็นว่าผมจะลงถ้ำลึกๆแล้วก็ไปโผล่ข้างบนเนี่ย
แต่วันเสาร์ไม่ได้วันเสาร์ชลบุรีอีกลืมอีกไซต์งานหนึ่งชลบุรี ใช่คือมันมีอะไรไม่เรียบร้อยก็ต้อง
เท่านี้แหละ
ตรงนั้น
บ๊ายบาย
ของก็